วันนี้เราไปกินอะไรแซ่บๆกันไหมคะ มีอยู่ร้านหนึ่งค่ะแถวบ้านปูเอง ชื่อว่าร้านแซ่บนัวครัวอีสาน ถนนบางกรวยไทรน้อยอำเภอบางกรวยนนทบุรี ร้านเปิดตั้งแต่เที่ยงวันจนถึงประมาณ3 ทุ่ม ร้านอยู่ต้นซอยเลย เป็นห้องคูหาเดียว แล้วก็มีที่นั่งข้างในด้วยนะ ทางร้านเน้นขายอาหารอีสานเป็นหลัก ส้มตำลาบน้ำตก ก้อยขมต้มแซ่บมีหมด อยากได้แซ่บจัดจ้านขนาดไหน บอกทางร้านได้เลยสำหรับที่จอดรถทางร้านไม่มีที่จอดรถยนต์นะ แต่ถ้าใครแว้นมาก็พอจะมีที่จอดเสียบหน้าร้านได้ จะสั่งกลับบ้านหรือว่าจะนั่งกินที่ร้านก็ได้ทั้งนั้น
จริงๆแล้วแถวบ้านมีร้านอาหารอีสานหลายร้านอยู่ แต่วันนี้จะมาพูดถึงร้านนี้ก่อนละกัน ส่วนร้านอื่นเดี๋ยวเราจะพาไปกินอีกวันหลัง
วันนี้สั่งมาไม่เยอะค่ะ มากันแค่2คน ส้มตำปูปลาร้า ลาบหมู ตับหวาน ข้าวเหนียว แล้วก็ขนมจีนอีกอย่างละหนึ่ง อย่างที่บอกตั้งแต่ต้น ร้านนี้เขามีโต๊ะให้นั่งกินข้างในได้ด้วย ก็เลยสั่งแล้วก็นั่งกินที่ร้านไปเลย กลับบ้านจะได้ไม่ต้องไปล้างจาน ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาปูเห็นจะเป็นแบบว่าสั่งกลับบ้านกัน วันนี้ปูมาช่วงเย็นค่ำนิดๆก็บอกเลยว่าคนเยอะต่อคิวกันพอสมควร แต่ทางร้านก็ไม่ได้ทำช้านะ มืออาชีพทำไวเสิร์ฟไว ใครผ่านมาแถวนี้ถนนบางกรวยไทรน้อย ต้นซอยแถวกับการไฟฟ้าพระราม 7ก็แวะมาได้นะจ๊ะ